วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถดั้มสายลื่นกัน ดูทาง โอ้โห ต้องบอกว่า รถดั้มนี่เขาสู้กันจริงๆนะฮะ ดูดิฮะ ทางขนาดนี้เขายังจะทำงานกันอีก โอ้โห ต้องยอมรับเลย เอาครับ เมื่อมีงานก็ต้องทำงานกันครับ มีงานก็ต้องสู้กันไปครับ เอาฮะ มีงานก็ต้องสู้กันไปครับ สู้ดิครับ โอ้ยเบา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  เบา ม้วนหางสิลูก โอ้โห เซเลยครับ ดูฮะ เซฮะ เอาดีๆนะ ค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆค่อยๆขึ้น เซเลยครับ ดูฮะ โอ้โห เอาเบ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 าเอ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 าเบาเบาเบา โอ้โห โอ้โห ไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับ โอ้โห น้องบาสเราสุดยอด เรามาชมกันต่อครับ โตโยต้าฮีโร่ ถอยครับถอย ถอยเลย โอ้โห ดูทางครับวันนี้ ทางไม่เอื้ออำนวยเลยครับ โอ้โห แต่รถดั้มก็ใจสู้ครับ โอ้ย โอ้ดินขึ้นจนได้ครับ ขนาดจอดอยู่เฉยๆยังเอียงเลยครับ ดูนะฮะยังลื่นเลยครับ เอาครับทำยังไงกันดีครับ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะยากหน่อยครับ วันนี้ฮะ ดูฮะ ดูทางครับ โอ้โห เข้ามาปื๊ดเดียวก็ติดแล้วครับ เอานะฮะน้องเพียรออกไปตั้งหลักใหม่ครับ เข้ามาใหม่ครับ โอ้โหล้อลอยเลย เอาลื่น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 ครับ ดูเหมือนจะเทก่อนครับตรงนี้ครับ เอาดำเลยเปล่า ดำเลยไหม โอ้โห เอาครับ ยังไง วันนี้จะเล่นยากหน่อยครับ ดูทางครับ โอ้โห ดูครับ มันจะฟรีอย่างเดียวเลยครับนะฮะเพราะมันลื่นครับ โอ้โห เอาถอยครับถอย เอาครับเอาครับ ฮึบฮึบ นี่ข้ามล่องครับข้ามล่องแม่สุดยอด ผ่านจนได้ครับ เอาละฮะได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นครับ พอโอเค สุดยอดเราได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับที่นี่จันทบุรีครับ สายรถดั้มทำเงินครับนำทีมโดยเป้ยดัมซิ่ง โอ้โห รถแต่ละคันดูสิครับสวัสดีสวัสดีจ้า นี่ดูแต่ละคัน ไม่กลัวครับ เมื่อเช้าฝนตกครับ พอบ่ายมาก็ทำงานครับ ลุยกันต่อครับ เรามาชมกันต่อครับ โอ้โหคันนี้ยาง XCD ด้วยจะไหวไหมเอ่ย ยาง XCD เราจะไหวไหมเอ่ย สงสัยจะเหนื่อยแน่ๆเลยมองทางแล้ว คนขับบอกเอาไงดีวะ รู้สึกว่าจะเหนื่อยแน่นอนครับยาง XCD ครับ แต่เย็นๆนะครับ เอาครับ ไม่ไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับโอ้โห คงจะไม่ไหวซะแล้วครับ ไม่ไหวแค่ไหนก็เทแค่นั้นครับ เทเลยฮึบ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 ปูทางก่อนครับ เอาครับเอาครับยังไงครับเอาอืด เอาดำลงก่อนครับเอาดำลงก่อน เอาฮึบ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  เอาครับเหลือนิดนึงฮะยกเทเลยครับ <laughs> แล้วก็ เอารถไถไถปูทางก่อนครับตอนนี้เราต้องทำทางเข้าก่อนครับ เพื่อจะเทดินด้านในนะฮะ อ้าวไปเอามากันต่อเลย นี่ครับวันนี้ทางก็ค่อนข้างจะสมบุกสมบันนิดนึงนะครับ เราจะต้องใช้ดินแห้งๆปูทางก่อนครับ ไม่อย่างนั้นสู้ไม่ไหวครับ เรามาชมฝีมือเป้ยดัมซิ่งกันบ้าง นิสสันฟรอนเทีย โอ้โห ใส่กันเต็มกล่องเลยครับ มา เรามาชมฝีมือเป้ยดัมซิ่งกันบ้างครับ จะไหวไหมครับ เอาถอยครับถอย ถอยเลยจ้าถอยเลยจ้า เอาละครับเอาละครับเฟืองเต็ดครับ นิสสันฟรอนเทียครับ มา ไม่ไหวเหมือนกันครับไม่ไหวก็ดัมเลย ดัมเลยครับดัมเพื่อปูทางก่อนครับ เราต้อง โอ้โหโอ้โห เราต้องเอาดินแข็งๆปูทางก่อนครับนี่ฮะ นี่เดี๋ยวใช้รถไถไถปูทางก่อนนะฮะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อนครับ เรามาชมฝีมือน้องบาสกันต่อครับ นิสสัน สีแดงแรงฤทธิ์ ตอนนี้ก็ได้ทำทางใหม่แล้วครับ ทำทางให้ดีขึ้น เอาครับมา น้องบาสก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆครับ เอาละฮะ ไม่ไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ ถอยครับถอยถอยครับถอย เอาละฮะเอาเบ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 าเอา ชอบไปอยู่แหล่งเดิมครับคนนี้ครับโอ้โห เมื่อกี้มาเที่ยวแรกก็อยู่ตรงนั้นครับ <laughs> มาเที่ยวนี้ก็อยู่ตรงนี้อีกครับโอ้โห เอาครับเอายังไงครับเทเลยไหม เทเลยครับ ลงล่องเดิมครับต้องมาล่องนี้ครับ น้องบัตบอกไม่ไหวครับเทเลย เทเลยแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมาทางนี้ครับ เอาครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับดูเหมือนไม่ไหวครับเอาไม่ไหวใช้รถไถดันครับ ไม่ไหวครับ ไถไม่ไหวก็คงต้องลากครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ขยับครับ ไม่ขยับ คงจะต้องลากซะแล้วครับไม่ขยับครับ เอายังไงกันดีครับพี่น้อง คงจะต้องลากซะแล้วครับเพราะว่า ดูเหมือนว่าจะไม่ขยับครับ ถ้าไม่ขยับก็ลากเลย เอาครับก็ต้องเกี่ยวกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวเพื่อจะต้องลากขึ้นนะฮะ ครับเกี่ยวนิดนึงครับใช้รถไถลากครับ อ้าว ใช้รถไถลากขึ้นเลยฮึบ อ้าวพอ ขึ้นแล้วครับ อ้าวดำทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปเอามากันต่อ เดี๋ยวมาคราวหน้าต้องมาล่องนี้แล้วนะ น้องบัตรชอบถอยออกไปซ้ายครับ อ้าวไปเอามากันต่อเลย ทางจะค่อนข้างสมบุกสมบันหน่อยครับวันนี้ฮะ แต่ก็ใจสู้ครับ เรามาชมกันต่อครับ น้องบาสหวังว่าเที่ยวนี้คงจะไม่ลงล่องเดิมแล้วนะ อ้าวอ้าวอ้าว มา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 เอาหมาหนีแล้วหนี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 เร็ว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  เอาละครับคงจะไม่ลงล่องเดิมแล้วครับ เอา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  เอาเบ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 าไม่ไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะจ๊ะเอาโอ้โห ก็ยังคิดขอบซ้ายอยู่ดีครับแต่ไม่เป็นไรครับงวดนี้คงจะไม่ต้องลากครับ ยกเลย โอ้โห สมบุกสมบันกันหน่อยครับวันนี้ฮะเปิดปะมอมแมมครับ นี่ เรียบร้อยครับเที่ยวนี้สบายครับ นี่ โอ้โหดูท่อ เสียงยังกับ10 ล้อเลย เสร็จแล้วก็รับตั๋วกันต่อครับ